วันนี้เกิดอะไรขึ้น
วันนี้ อ่ะน้ำมันไม่ไหลที่บ้านอ่ะงงมากแล้วไม่มีการแจ้งอะไรกันด้วย
เราก็เลยคิด คอนเทนต์ว่าเราจะไปอาบ
ใครคิด
ผม
มึงคิดเองครับ
ไปอาบน้ำ
มึงคิดคอนเทนต์ว่าไปอาบน้ำที่บ้านเก่า อยู่ด้วยกัน
คือ อีเนี่ยเขาอกหักจากผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้คือตอนนั้นน่ะกูอ่ะคบกับมัน
อีบีเมียเก่ามัน คืออีต่อเนี่ยคือ
ไม่บางทีมึงไม่ต้องพูดชื่อก็ได้
นี่ฮะนี่เป็นรอยนี่นี่
ทะเลาะกับเมีย
นี่ ฮะ
เราแก้ผ้าลงมาด้วยต่อยเนี่ยต่อยลูกแตกเลยสองลูกแล้วมือแหกเลย
ต่อยพัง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 หมดเลย
เดินเป็นอาโนลงมาเลย
น่าเกลียดมาก
พอต่อยใช่ป่ะกูวิ่งตามมึงลงมา ไอ้ต่อกูไม่อยู่แล้ว พอขึ้นไปบนรถปั้งปิดรถมา
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาเห็นเลือดตัวเองที่มือเว้ยไอ้จากแบบดูอ่ะกลายเป็นแบบไอ้ต่อพาไปโรงพยาบาล เลือดเต็มรถเลย
เอาถ่ายแล้วเหรอ เนี่ย กูเห็นเซ็ตกล้องแป๊บๆมึงถ่ายกันแล้วเหรอวันนี้
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
อ่ะน้ำมันไม่ไหลที่บ้านอ่ะงงมากแล้วไม่มีการแจ้งอะไรกันด้วยคือไม่ได้อาบน้ำอ่ะเมื่อคืนก็ไม่ได้อาบแล้ววันนี้ไปถ่ายคลิปกูไม่ได้อาบน้ำอีกไอ้ต่อก็อาบน้ำได้แป๊บนึงฟอกสบู่กำลังโกนหัวน้ำหมดอีก ก็เลยต่ออาบน้ำสระ โอ้ย
เราก็เลยคิด คอนเทนต์ว่าเราจะไปอาบ
ใครคิด
ผม
มึงคิดเองครับ
ไปอาบน้ำบ้านเก่า
มึงคิดคอนเทนต์ว่าไปอาบน้ำที่บ้านเก่า มันขึ้นหัวคลิปใครเขาจะอยากดูอ่ะไม่จริงๆที่ไปบ้านเก่าวันนี้ก็กล่าวว่าจะไปนึกถึงวันวานเก่าๆด้วยเมื่อก่อนเนี่ยที่เราอยู่กันอ่ะ
อะไร
เฮ้ยโอ๊ยอาเล่อินเดีย
อุ้ยแว่นดีมาก
อาเล่อินเดีย
ครูใบปะเนี่ย
ไอสัตว์ลิ้นแข็ง
ดูยัง
คืออะไรอะครูใบอะหนังใหม่อะเหรอ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวต้องดู ไอ้หงเนี่ยกูถามมึงนิดเนี่ยกู ทำไมมึง
มึงอยู่ช่องใคร
แทน อยู่กับกูแทนที่จะโปรโมทช่องกูใส่เสื้อจีโน่อากงกูงงมึงมาก อะไรนะ
ใส่สบาย
ใส่สบายแล้วเสื้อกูอ่ะ
ก็สบายอยู่เนี่ย
อ๋อก็สบายอยู่นะ ก็เลยกล่าวว่าไปบ้านเก่ากับคนที่เคยเดินทางกันมาในวันเก่าๆไอ้ต่อมาดิมึงมาดิ นี่วันนี้แล้วก็คงงว่าเอ้ยเราใส่เสื้ออะไรกันอ่ะ
แปรงฟันยัง
แปลงแล้ว
ใช่
เราใส่เสื้ออะไรกันอ่ะ
คือตอนนี้ไม่มีใครอาบน้ำสักคน
ใช่แต่ว่าดีนะวันนี้คือ
คุยอะไร
<laughs> ขายเสื้อหน่อย
ขายเสื้อ
เราใส่เสื้ออะไรกันเนี่ย
เค
JSPKK Store นะคะช่วยไปอุดหนุนมันหน่อยค่ะดิฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนทุกคนถามว่าทำไมไม่ให้ผัวมีอะไรด้วยเลยมันขึ้นมาตี 4ใครจะลุกขึ้นมามีอะไรด้วยคะถามจริง
ทำอะไรตีสี่
ฮะ
ทำอะไรตี
ก็นั่ง
นั่งสกรีนอยู่นั่นแหละอีดอกก็นึกว่าบ้านกูเป็นโรงเย็บผ้า
อันหนึ่งคนงงเลยนะหมวกอะไรเนี่ย
ใครถามมาเดี๋ยว
ไม่
ใครงงมึงอะ
คนงงเอาแล้วหมวกอะไรเนี่ย JSPKK Store นะครับก็เข้าเป็นนี้สั่งเรามี
เออ SPKK ครับ
LINE แอดทิ้งไว้ให้เสร็จเลยนะต่อไปนี้ก็จะเปิดคลิปด้วยเสื้อ JSPKK หมดเลย
ทำไมอ่ะมีค่าโฆษณาปะ
ฮะ
อันนี้มีค่าโฆษณาปะ
โหขายมึงก็ไปเก็บเงินไว้เอง
ต้นทุนกูยังมึงยังไม่คืนเงินกูเลยนะเดี๋ยวก่อน
ผมจะทำยอดขายให้ได้1 ล้านบาทด้วย2ขาของผมแล้วก็
อะไรสองขามึงใช้ขาทำเนี่ย
ไม่ใช่
สองมือ
2มือ2เท้ายืนด้วย2เท้าตัวเอง1 ล้านบาทผมต้องทำยอดให้ได้อันนี้คือเป้าหมาย
อืม แล้วมีให้ยืมปะสัก10,000
พอแล้วมึงนักบิดกูไปเยอะแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
อ่ะก็เข้าไปได้นะพี่จักรเอาไลน์แอดลงนะเสื้อที่อยากแต่น่าจะหมดแล้วแหละตอนนี้
มือ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ก่อนถึงอะไรเลยนะ10,000กูค่ามือถือ
เดี๋ยวก่อนเดือนหน้าเดี๋ยวค่อยเคลียร์เฮ้ยจานรถเสื้อเป็นไง
<laughs> กูพูดไปแล้ว
ลาม
กูเสื้อกูไม่เป็นไรมึงอะเป็นไงตอนนี้
<laughs> เตือนเลย
ก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะไปที่บ้านนะ
เดี๋ยวว่ากัน
ถือว่าไปอาบน้ำด้วย
ดูบ้านดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูบ้านดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูบ้านกัน
เดินแบบเดินไปคุยกับกล้องอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูบ้านกัน
มึงภูมิใจเหรอมึงไม่ได้คิดเองอะมึงไปฟัง
ก็มันสั่งกูให้พูดอ่ะ
แล้วมึงภูมิใจไหมว่ามึงไม่ได้คิดเอง
ก็ไม่ภูมิใจหรอกกูว่าแบบเก่งๆอะไรให้กูทำอ่ะปุ๊บกูก็ทำไปปุ๊บ ก็ทำตามหน้าที่ไป
มึงไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลย
มีเยอะ
อ่ะพูดเดินมาแล้วถอยตกน้ำใช่ปะ ก็จริงๆแล้วจะไปบ้านเก่าว่าจะไปให้ทุกคนได้ไปเห็นว่าเอ้ยสมัยก่อนเนี่ยเรานอนอยู่ด้วยกันนะก่อนจะมีวันนี้พวกเราอ่ะเคยอยู่บ้านนั้นมาก่อนก็จะแวะไปเอาของจากคลังบ้านนู้นมาด้วย
แล้วก็ไปอาบน้ำด้วยไป
พอแล้วนะ
ใช่ แต่ถ้าใครอยากได้เสื้อก็เสื้อ JSPKK Store นะครับผมเนี่ยทิ้งช่องทางการติดต่อไว้จะได้ไม่ต้องมาถามกันในคลิปนะแต่ป่านนี้คงหมดไปแล้วแหละเพราะว่าทำมาใช่หมดจริงเทปออนก็จะเป็นลายใหม่แล้วใส่ให้อยากแล้วก็จากไปไปนู้นกัน
อืม ไป ครับ
โอเค
กินน้ำอะไร
กินน้ำ ให้สดชื่นนี่อ่ะ เป็นบ้านหลังแรกที่ใช้ชีวิตด้วยกันนะคือใช้ชีวิตกัน3คนอ่ะอยู่ด้วยกัน
หลังแรกที่อยู่ด้วยกัน คือ อีเนี่ยเขาอกหักจากผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้คือตอนนั้นน่ะกูอ่ะคบกับมัน
อีบีเมียเก่ามัน คือ อีต่อเนี่ยคือ
ไม่บางทีมึงไม่ต้องพูดชื่อก็ได้
ทีแรกได้เจอกันเป็นระยะแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเลยตั้งแต่อยู่กับแจงแต่ปุ๊บ
แล้วอยู่ดีๆแจ๊ก็บอกว่าแจงโอนเงินให้เพื่อนหน่อยดิ ทำไมอ่ะเพื่อนไม่มีค่ารถมามันไปหาผู้หญิงที่อะไรอุดรอะไร
ไป
เอออุดร
ไม่รู้อ่ะ
หาผู้หญิงต่างจังหวัดแล้วจะไปผู้หญิงแล้วตังหมดไม่มีตังกลับบ้านไปถึงต่างจังหวัดเลยนะ
ทำไม กูก็ต้องเอาเงินกูไปโอนเงินให้เขา 1,000 บาทแล้วพอเขามาอยู่ในช่วงกำลังจะแต่งงาน อีนี่เขาก็ใจดีที่เพื่อนอะเซียว
ไม่ได้สู
หมอ
หมอมาอยู่บ้าน
เออ เออมึงมาอยู่บ้าน
เราเลย
แต่คือไอ้ต่อเนี่ยเขาเมียเขาทิ้ง
อืม
อีบี
แล้วจะพูดทำไมอีเดียผู้หญิงทิ้งก็จบแล้วไอ้บ้า
เมียทิ้งไปติดทอม
อืมไปดีทอมกองทอมเออ
ไม่ใช่ติดทอมเนี่ยทอมลิสเนี่ย แล้วก็มาอยู่ด้วยกันคือทีแรกที่มาอยู่อ่ะคือแจงอ่ะซื้อทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ทำ
เออ
ไม่ได้อยู่ไม่รู้จะอยู่กับใครอยู่บ้านนู้นมันมีคนดูแลหมดเลยอยู่นี่มันเหงา
อยู่นี่ไม่มีใคร
คือเพิ่งจะมาตกแต่งตอนหลังแต่งงาน
ตอนนั้นก็อยู่กัน3คนเลยเคยต่อเนี่ยเขาเมียเขาทิ้ง
มึงจะย้ำทำไมวะ
เฮ้อ เขารู้แล้ว
มาดูบ้านนี่แค่แม่มาจานชีวิตกู
โอ้ ยอันนี้คือตู้รองเท้าที่แยกกันว่าอันนี้ฝั่งแจ
ของ
สอันนี้ฝั่งแจงแล้วตอนนั้นน่ะวงก็อยู่เลยจำเป็นที่จะต้องมีที่เก็บของเยอะหน่อย มีบริษัทไอแจ๊สอันหนึ่งเลยแล้วก็มาเป็นบริษัทคุณแจงตอนนั้นทำดีท็อกแล้วไม่มีเวลาแต่เดี๋ยวจะฟื้นคืนชีพอีกครั้งแล้วก็นี่iJazzKhunJang นี่จดทะเบียนอยู่ที่นี่แต่ว่าอันนี้กำลังย้ายไป74ก็จะเป็นไอแจ๊สจะอยู่ที่นี่
แล้วเราต่อไปจะเป็นไหว้ลูกชิ้นหมูบอกต่อนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต่อไม่เอาคือเมียเขาเนี่ย
<laughs> พอครับพอ
ไปติดต่อ พอเราเริ่มมาอยู่แล้วเนี่ยไอ้ต่อเนี่ยเขาจะรักเตาแก๊สอันนี้มากจะเก็บของหลายๆอย่างไว้นะที่เป็นความทรงจำของเขาไอ้เนี่ยที่แรกแจงก็กล่าวว่าเอ้ยอันนี้ไปทิ้งเถอะ
ไม่เคยบอกเลย
ไอ้ต่อ แจงไม่เคยบอกเลยคือไอ้ต่อเนี่ยเมียเขาเนี่ย
แจ๊ด
ฮะ
พูดถึงเรื่องแก๊ส
อ๋อทำไมถึงเก็บอันนี้ไว้
ก็คือตื่นมาเนี่ยก็จะทำกับข้าวด้วยไอ้ถังแก๊สอันเนี้ยไอ้กิ๊กอันเนี้ยใช่แจงก็จะทำกับข้าวพวกเราก็จะอาบน้ำกันถูกป่ะอาบน้ำกันแล้วก็รอไอ้บูมมารับไปทำงานนั่นแหละ
อันเดียวด้วยนะ แล้วกับข้าวเป็นไง
กับข้าวแกงจืดอะเป็นไง
จืดสมชื่อเลยไอ้เหี้ยมันไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจนะว่ากินแกงจืดเขาใส่น้ำปลาได้มันไม่เข้าใจนะ
ฮาเลยอะ
อันนี้ก็เป็นความทรงจำก็เลย
ใช่
ตอนนั้นมึงยังบอกอร่อยอยู่เลย
กูอยู่เป็นไงตอนที่กูเข้ามาทีแรกไงกูต้องอยู่รอด
แล้วกูทำไอ้นี่เว้ยยำปลากระป๋องปะ
ยำปลากระป๋องไอ้แจ๊คเข้าโรงพยาบาลเลยจำได้ปะ
กูเข้าโรงพยาบาลไอ้เหี้ยทำกูเข้าโรงพยาบาลเลยลำไส้
อาหาร
มึงแล้วหลังจากนั้นนะมันก็ไม่กินยำปลากระป๋องกู
อักเสบ
ไม่เอา
อีกเลย
นั่นคือครั้งแรกที่แจงทำข้าวให้กูแดกแล้วกู
ไม่กิน
ใช่
พอกินปุ๊บคนอื่นไม่เป็นไรไอ้เหี้ยกูลำไส้อักเสบเข้าโรงพยาบาลเลย
แล้วตอนนั้นก็ไม่มีเงินซื้อราวตากผ้าด้วย วิธีการของเราคือนี่
นี่ คือเอา คือหลังตรงนี้มาเอ๊ะมานี่ คือตรงเนี้ย
จริงๆมันเป็นประตู
ไม่มีครัวตรงนี้มันเป็นแค่ประตูกระจก
นี่ตรงนี้มันจะเป็นกำแพงใช่ป่ะเราก็จะเอากำแพงนี่อย่างนี้แล้วก็ดันกับผนังอย่างนี้เพื่อตากผ้า
อยู่กันเท่าที่ได้อ่ะ
คือหลังแต่งงานก็ได้ตังค์จากเงินแต่งงานมาทำ
ไม่
ไม่ ซองไม่ทะลุเป้าเลยกู ช่วงตอนนั้นที่กูแต่งเสร็จนะ กูอยากแต่งอีกรอบเลยเฮีย ซองไม่ทะลุเป้าที่งานก็ใส่ไป
อ่ะแล้วนี่ก็เป็น
40อันนี้ก็
เอ้ ยเข้านี้ก่อนนี่อันนี้เป็นที่ทำมาหากินเราอันเนี้ย
ฮะ โล่ YouTube
ตอนได้มาเราตื่นเต้นมากเลยแบบ
รู้สึกไปรับที่สำนักงานเขาเลย
ที่ YouTube เลยใช่ใช่
ที่ YouTube
นี่อันนี้ก็จะเป็นสีทองเราก็ยิ่งกรี๊ดกันไปใหญ่กรี๊ดกันเอง3คนนี้ดอกมีกันอยู่แค่นี้กรี๊ดกันใหญ่เลย
นี่ ใช่ เดี๋ยวเราจะรออีกอันเป็นอันเพชรอยู่ที่พลังของแฟนคลับนะครับช่วยกด Subscribe เราเยอะ
โอ้โหถ้าได้เพชรนี่จัด meeting เลย
จัด meeting ใหญ่เลยผมจะจัดราชมังเลย จริงจัดราชมังเลยแต่แค่100ที่นั่งเท่านั้น แอบแดกเบียร์เมื่อก่อน
เออ
กูก็จะเข้ามากินในห้องน้ำเนี้ย
กูก็งงไอ้เหี้ยไอ้แจ๊สหายไปไหนวะกูก็เดินอยู่หน้าบ้านก็เดินหา
เนี่ยมาไหม เออ เออ
แต่ปกติกูจะกินอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
เราจะกินกันตรงนี้
กินตรงนี้แจงขึ้นไปนอนแล้วช่วงนั้นคือแจงแบบแม่
เออ เออ
happy อ่ะ
ตอนนั้นแกยังไม่ชอบให้แกกูกินทุกวัน
กินจนน่าเบื่อ
เห็นกูยังไงนะ
ก็กลับมานั่งกินแจ๊สมันไปไหนวะจะเข้าห้องน้ำก็เดินไปเปิดปึ๊บนั่งท่านี้เลย
เออ
นั่งอยู่คนเดียวแล้วเงียบๆน่ะเอาไอ้แจ๊สทำไมมึงมานั่งกินตรงเนี้ย มันบอกเออเฮียเดี๋ยวเมียกูว่าแบบ รีบกินรีบนอน
แอบแดกห้องน้ำนี่ ไอ้เสื้อนี้สวยของแบรนด์อะไรฮะ
JSPK
อะไรนะ
JPK
อะไรนะลูก
JSPK Store ครับ
JPK Store นะครับวันนี้เป็นแอดมินขายเสื้อนะฮะเข้าไปได้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ที ทิ้งไลน์ไว้ให้ที
เฮ้ย
โอ้โห
เอ้า
โอ้ย
ไอ้มานั่งไฟดับมานั่งพิงสวิตช์อีก
ไลติ้งในบ้าน
กูบอกแล้วอย่าเอามันมาไง นี่อันนี้อยากบอกเลยนะไม่รู้ว่าใครทันหรือเปล่าสมัยก่อนยากนะคนในวงการบันเทิงที่แบบออกรายการทไวไลท์อ่ะขอมอบภาพนี้ครับให้แก่คุณอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดนะว่าตัวเองจะมีอ่ะ
ก็เป็นรูปแรกอะมั้ง
เฮ้ย รูปแรกแล้วอันนี้รูปที่สอง
ที่มาเก็บบ้าน
รูปที่สองอันนี้เป็น today ละ
อ๋
ใช่นี่
อ
ตอนแตงไทยเป็นเด็กอะแตงไทยเดินไปแล้วแตงไทยว่าอย่างเงี้ย ดู
เออใช่นึกว่าพระแต่บ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่าเจ้าที่ที่เนี่ยดีก็ตั้งอยู่กับแจงมาชีวิตดีหมดเลยแม้กระทั่งย้ายออกไปชีวิตก็ยังดีอยู่ อันนี้
อันนี้คือรูปแต่งงานที่เขินกันมากเขาบอกว่าจับหน้ากันสิมองหน้ากันสิ
เฮ้ยเขินจริงนะเมื่อก่อนมองหน้ากันแล้วขำนะกว่าจะได้รูปนี้โคตรนานเลยเดี๋ยวนี้มองได้สบายเนี่ยเดี๋ยวนี้มองได้เดี๋ยวทำได้เหมือนเดิมเลย
แต่มันต้องมีไว้อะ
เขิน
ไปต่อ
อันนี้
อ๋อนี่ ทุกคนอ๋อนี่เราไปเปลี่ยนกระจกมาแล้วนะแต่ทุกคนยังเห็นไหมนี่
เป็นรูปในงานแต่งธีมของเราอ่ะเป็นธีมโรงหนัง
แต่คุณแจ๊คเขาประเดิมรอยเลือดลงไปตรงนี้
ลูกมือไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่ด้วยนี่ฮะนี่เป็นรอย
สองรูปเลย
อ๋อสองลูก
นี่นี่
ทะเลาะกับเมีย
นี่ ฮะ
แล้วแก้ผ้าลงมาด้วยต่อยเนี่ยต่อยลูกแตกเลยสองลูกมือแหกเลย
ต่อยพัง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 หมดเลย
เดินเป็นอาโนลงมาเลย
น่าเกลียดมาก
มึงจำได้ปะเหตุการณ์ยังไง
จำได้ แม่นเลยพอต่อยใช่ป่ะกูวิ่งตามมึงลงมา
เออ
ไอ้ต่อกูไม่อยู่แล้ว พอขึ้นไปบนรถปั้งปิดรถมา
ใส่รองเท้าไอ้โมไปด้วย
ใช่ครับมีครึ่งตีนอ่ะ
ลวกเขาเลยไม่หมดแก้ผ้าไปแต่ดีตอนนั้นมันดึก
เออ
แล้วเสร็จปุ๊บเขาเห็นเลือดตัวเองที่มือเว้ยไอ้เหี้ยจากแบบดูอ่ะกลายเป็นแบบไอ้ต่อพาไปโรงพยาบาล เลือดเต็มรถเลย
ราชิมาแจกก็นี่ไง
เนี่ยแจ๊คไอ้ตั้ม
เออไอ้ตั้ม
กับพี่ตั้ม
ไอ้ตั้มมาแหละไอ้ตั้ม
เพื่อนกัน
เออมันรุ่นน้องแต่ว่ามันมีหนวดนั่นเอง นะครับผมก็ไอ้ตั้ม
มึงนี่ก้าวร้าวมาก
มึงนี่เป็นคนที่ไม่น่าเจริญ
แต่ไม่รู้ได้มาไงไม่รู้อันเนี้ยแต่ได้มาจากที่โชมีแหละ
ลองมาดูเด็กกรุงเทพมหานคร 10 โมงเช้าแล้วยังไม่ได้นอนแข่งแข่งแงกูไม่ใช่ไก่อ่อน
คือเมื่อก่อนก็เป็นศิลปินที่พี่ชอบ
ไม่เฉยๆ
เอาชอบ
ชอบพี่ตั้มนี่ชอบพี่ตั้มมายุคเราไงพี่ตั้มยุคเราพี่ตั้มดาจิมฝาก
มาก
channel พี่ตั้มเขาด้วยแล้วกันนะถ้าพี่ตั้มมี channel นะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับช่วยกันสนับสนุน
โอ้ย
อันนี้อะไรวะ อ๋อนี่พวกเสื้อผ้าโอ้ชุดไฟ
ชุดไฟ
นี่เป็นชุดไฟที่ใส่เล่นตอนโชว์แรกๆอ่ะ
เขาทำชุดไฟแล้วเขาเสือกทำแบบตอนนั้นน่ะเป็น feel ตลกใช่ไหมทีนี้เขาก็ไปจำมาว่ามีสายไฟแล้วเวลาเขาจะเล่นทีเขาเอาปลั๊กไฟไปเสียบพอคุณมารู้ทีหลังโอ๊ยถ้างั้นพวกมึงเลิกเลยพวกมึงเลิกเลยเสียบไปไฟช็อตมาตายตายหมดเลยฮะ
ไม่ใช่เพราะแต่ก่อนเนี่ยชวนชื่นเขาใช้อย่างนั้นไงเออเขาเล่นอย่างนั้นเราเคยทำอะไรอย่างนั้นแต่จริงๆมันอันตราย
ใช่ ใช่แล้วไอ้ต่อเขาสึ กเมียทิ้งด้วยช่วงนั้นไปอยู่กับทอม
มันจะไปทิ้งบ่อยจังวะ
นี่น่ารูป FC ทำมาให้นะ
ดูแรก
แรกๆ FC ทำมาให้อ่ะทีนี้ก็ตรงนี้เป็นห้องไอ้ต่อ นี่
เอ้ย
<laughs> อะไรก็นี่คือภรรยาพี่ต่อนะเนี่ยให้เห็นนะ
ภรรยาพี่ต่อ
อะไรนะทูเดย์เนี่ยของกูก็เนี่ย
อะไรทูเดย์ใช่เหรอมึงไปออกทูเดย์ตอนไหนมึงไปดังเรื่องอะไรเฮียก็มีรุ่นพี่ให้มาเนี่ยดีนะ
ใช่
เมื่อไหร่ที่เราสองคนทะเลาะกันอย่าพูดทุกอย่างที่คิดแต่จงคิดทุกอย่างที่จะพูด
ที่จะพูด
อย่าขุดเรื่องเก่าๆมาพูดอย่าเอาชนะด้วยการใช้เสียงอย่าทำเหมือนฝ่ายไม่มีตัวตนทำร้ายกันและกัน
นี่อย่าเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน
เนี่ยข้างบนไม่ทำเลยผมทำข้างล่าง
เฮ้ยจับมือชอบ
ผมทำสองอันล่าง
เดินแนวนี้
อันนี้นะคะตอนจีบกันใหม่ๆนะคะคุณผู้ชายเขาเซอร์ไพรส์โดยการที่เขาอะไปซื้ออันเนี้ยแล้วมาประกอบให้ที่บ้านเป็นการเซอร์ไพรส์ทุกอย่างยังเหมือนเดิมเห็นไหมฝุ่นยังเหมือนเดิม <laughs> คือทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยอะ
โอ้โหนี่สมัยก่อนผมทำเสื้อผ้านะ
โอ้โหนี่แรก
นี่ทำกับพี่โก้
นายแบบ
ฟิตแอนด์ฟูนี่
แถลงการฉบับที่ 1 จากร้านเสื้อ Fit and Full เรื่องจากปัญหาวิกฤตของบ้านเมือง ทางร้านจึงต้องขอปิดการซื้อขายตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคมเป็นต้นไป เนื่องจาก เสื้อหมดครับ
แต่ตอนนี้แบบทำแบรนด์ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับผม JBK เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ไลน์
โอ้ยต่อเดี๋ยวเอาอันนี้กลับบ้านนี่คือชุดแต่งงานที่ตอนนั้นน่ะเราไม่มีเงิน เลยนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปเดินซื้อชุดแต่งงานไหมเผื่อมันถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นพี่ปายังไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ไงก็ทำเท่าที่มีเอาเท่าที่ได้
ซื้อไหนวะตู้น้ำป่ะวะ
ตรงแถวเยาวราชอะพาหุรัตน์อะเราก็เลยเก็บไว้เป็นความทรงจำชุดแต่งงาน
นี่คือกะว่าหลายชุดเลยใช่ไหมที่เตรียมเอาไว้ที่เก็บไว้เนี่ย
ไว้แต่งกับโป๊คนอื่น
อ๋อ
อันนี้คือป้ายไฟจากงานแต่ง
บนเวทีเลยนะอันเนี้ย
จูงหมาผ่าไฟแดงแจ๊แจงโดนแล้ววันนี้ 24 สิงหา 2556 นี่อันนี้อันแรกเลยอันนี้รูปที่เขาให้มาเลยนะบริษัทหาโหตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ห้องพระห้องเก็บ
เข้าใจป้าว่าบ้านเราอ่ะเป็นบ้านติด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 กันใช่ป่ะตอนนั้นน่ะเขาอยากจะทำห้องนี้เป็นห้องคาราโอเกะ
ห้องกินเหล้า
มึงเชื่อป่ะ มันร้องจนถึงตี 5สงสารบ้านข้างๆมากเลยอ่ะแล้วเดินไปขอโทษเขาแล้วก็บอกว่าขอโทษด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะแต่กูรู้ว่าเซ็น เอ้ยอันนี้ทริปเนี้ยไปฮ่องกงครั้งแรกไม่มีเงินเลยขอให้ยายเจ๊ให้แม่ออกไปก่อนได้ไหมแล้วก็ไปขอพรที่แชร์กงมิวว่าถ้ากลับมาแล้วเพลงหนูดังอ่ะจะกลับมาไหว้อีกพอกลับมาเท่านั้นแหละชุดใหญ่ไฟกระพริบทุกอย่าง ใหญ่หมดจริงๆ
อยากไปไหว้อีกทีเหมือนกันนะแม่
คือไปแบบขออย่างนี้เลยนะแบบมองตาอย่างนี้เลยนะว่าแบบตอนนั้นคือมันหมดบัญชีไปแล้วเพราะเราไปทำ MV ทำคือไม่มีเงินแล้วอ่ะพอไปอีกรอบนึงคือซื้อตั๋ว business ให้ทุกคนนั่งหมดเลย
สมัยก่อนผมชอบพวกวินเทจเนี่ย
ชอบมาก อีหมวกบ้าเนี่ยแพงมากเลย
5,000 นะแต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ยเท่นะเว้ยหมวกใบเนี้ยเมื่อก่อนใส่โหชอบอุ้ยใส่ไม่ได้แล้วหัวโต หัวใหญ่กว่าเดิม
แต่ก่อนนี่รักกูมากเลยนะนี่มาดูรูปนี่ถ่ายกับกูขัน เขื่อนเขื่อน <laughs> เขื่อนแก่งกระจานยังไปได้
สันเขื่อนนี่ที่หลังกูนะกูถ่ายมาก่อนนะ
จริง
วันนี้แหละที่เราเครียดมากเนี่ย
ใช่ที่นี่แหละ
ที่กูแบบไป
ไปยืนร้องไห้อ่ะ
ทิ้งกูนะกูไปร้องไห้
ที่พี่แจ๊ดมีเงินอยู่แค่ 5,000
เนี่ยกูไปร้องไห้กับแจงอ่ะเนี่ยรูปนี้แหละ
แล้วมึงดูสิมาดูสิเนี่ยแต่ก่อนรักกูป่ะกูให้ทำอะไรก็ทำหมดมึงมาดูดิเนี่ยมึงดูดิรักกูไหมล่ะตอนนี้เหรอไม่มีแล้วจ้า
ก็มาถึงห้องเราแล้วนี่งานแต่งให้แขกมาเซ็น
อันนี้อยากเอากลับบ้านแต่ว่ายังหามุมวางไม่ได้
ทำแบบเดิมได้แจงลองทำแบบเดิมเลย ทำแบบเดิมเนี่ย ถ้าตบกูอะไรกูผิดอะไรเนี่ย
แต่ก่อนนี้นอนอยู่นี่นะตอนนั้นนะที่ไม่รู้ว่าท้องแตงไทยก็อยู่นี่นะ
นี่บอกนอนสามกูนอนสามคนจริงๆ
มึงกลัวกูเหงา
เพราะตอนนั้นห้องไอ้ต่อเขามีแต่ฟูกอันเดียวเลยนะเพิ่งเลิกกับเมียมาเมียไปอยู่กับทอม
ไม่ใช่ นี่ เรื่องสาระก็คือนั่นแหละก็เริ่มซึ้งใจเริ่มรักเขาแล้วไม่อยากไปจากชีวิตเขาแล้วก็ตอนนั้น
นี่คือจะเป็นแบบอะไรเก่าๆที่เราเก็บไว้นี่เขาจะมีซีดีอันนี้อะไรวะอ๋ออันนี้หนังแต่ก่อนนี้เราจะไปเดินตะวันนาเนาะ
คนรู้หมดเลย
ซื้อหนัง ซื้อหนังถูกซื้อแผ่นถูกกฎหมายมา
เจ๊ง
ใช่ แต่ลิขสิทธิ์เลยนะ
ทำไม
ไม่มาก่อนว่างก็จะนอนดูหนังกับไก่แจงนะนอนดูหนัง
ใช่ไม่ทำอะไรเลยอันนี้อะไร
เก่าอย่างควาย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
นี่ ที่คนมานี่เป็นอวยพร
เหรอมันมีรูปด้วยนะเดี๋ยวหารูปก่อนแป๊บหนึ่ง
ใช่ นี่
แบบนี้
เอาเลย ตอนนี้โบทองเริ่มเข้าหน้ากูเยอะแล้วกูก็จะดูดี นี่ไปถ่ายที่ไหนวะแจง นี่มึงดีดอะไรมันค้นในหนาเนี่ย
ไม่เผื่อเจออะไรดีๆไงนี่กำลังหาแบบ
นี่ โหนี่อย่างเท่เลยเก็บไว้เก็บไว้ให้กลับบ้าน
ป่ะ
ไปดูห้องไปดูรองเท้าหมด
<laughs> นี่ทีเด็ดนี่ทีเด็ดอยู่นี่
แว่น
แรก
ฟ้อ
นี่คือแว่น
จริงๆเลยนะ
สุดท้าย
ใช่อันสุดท้ายที่เขาก่อนทำเลสิก
นี่เป็นรุ่นแรกเป็นฟอใครอยากเห็นภาพผมตอนนั้นนะฮะ จริงๆแวนฟองไม่ได้ใส่เสื้อมันช่วงคอนเสิร์ต
ไม่แต่เนี้ยใน MV อันนี้คือ original แล้วช่วงนั้นแว่นพี่แจ๊สขายดีมากแว่นทรงนี้ขายดีมากโอ้โหแจ๊สมึงอ้วนขึ้นเยอะ
แจ๊สชวนลื่น
มันตัวก๊อปปี้เลย
ช่วงนี้ก๊อปปี้เกิดเนี่ยให้ท่านสังเกตนะฮะถ้าก๊อปปี้จะเป็นทรงนี้คือผมไม่ได้ใส่แว่นแล้วนะใครไปทำงานแล้วแบบเห็นแจ๊สใส่แว่นนี่อันนั้นตกก๊อปปี้นะฮะแล้วแต่งแบบเนี้ยไอ้เหี้ยกูเหมือนก๊อปปี้เลยว่ะ
อันนี้ก็มือลั่น
โหนี่ของอยู่ครบเลยนะชุดมือลั่น
ก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้
ใส่ดิใส่ ร้องหน่อยดิ
ฮะ
ก็พอพี่น่ารักเอง
ร้องหน่อยโอ๊ย
เขินแล้วล่ะเขินพุง
ห้องนี้ถือว่า ของเยอะอยู่นะ
ในเนี้ยคู่ไหนแพงสุด
หมดเนี่ยแหละห้องเนี้ยสามดำสามแดง นี่ตัวเขียวขายไปแล้วบ้างนะแต่นี้พวกนี้รักสุดก็เลยเก็บเอาไว้
เก็บเอาไว้บ้างเถอะ
เวิร์ดปลายหลุดไปแล้ว
โอ้ยนี่สมัยก่อนพี่ต่อเขาทำหมวกกับน้องพีมนะตุดยอดนี่แบรนด์ตุดยอดนี่นะ
คู่ไหนรักที่สุด
กูก็รักกับทุกคู่นะรองเท้าอ่ะ
รักทุกคู่หรือรักทุกคน
รักทุกคนเลยพี่เบิร์ดกล่าวไว้ เนี้ยเท่เอาไป jazzadd กลับไปใส่เท่นะหาสภาพกิ๊บๆอย่างนี้ก็ยากอยู่นะผมชอบ jazzadd มาก
แล้วก็จะมีพวกสูทนะที่คุณผู้ชายเขาช่วงนั้นอ่ะเขาฮิตใช่ไหมก็ตัดแบบโคตรพ่อโคตรแม่ตัดทำพี่หลุยพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยจะได้ของเขาไปหมดแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขายังใส่ได้อยู่หรือเปล่าเขาจะมีชุดสูทเยอะมากซึ่งพี่เบิร์ดตอนนั้นอ่ะจะได้เยอะเยอะเลยพี่เบิร์ดอะ slim fit ทำอย่างนี้ดิ
ดีเมื่อก่อนเป๊ะเลย
ทำอย่างนี้ดิ
ไอ้ตัดไหว้ใครไม่ได้เลยชุดนี้ นี่ใหญ่
นี่แล้วไม่งั้นจะเจอชุดใหญ่
ไม่งั้นจะเจอชุดใหญ่
โอ้เก่งแต่มานาย
มึงตอนนั้นน่ะไปญี่ปุ่นโอ้ จะเอาไว้ได้แล้วแพงแพงมากก็ซื้อมาหมดสุดท้ายไม่ใส่
หัวร้อน
เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนหัวร้อนเป็นอย่างไร
เนี่ยก็กว่าจะได้อะไรมามันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็กว่าจะรักษาสิ่งที่มีอยู่ก็ไม่ง่ายอีก
ครับผม
คือไม่ใช่ว่ามีแต่เงินอย่างเดียวเราก็ยังเก็บทุกอย่างไว้เพราะมันเป็นความทรงจำดีๆว่ากว่าเราจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้มันก็ไม่ง่าย
อ่ะหมดปิดรายการหน่อย ปิดรายการแล้วให้แง่คิดกับคนที่แบบกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วไปไอ้เหี้ย
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
ก็ฝากช่อง iJazzKhunJang ด้วยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังสู้อยู่ก็สู้ต่อไปนะครับมันต้องดีขึ้นครับ
อ่ะ นี่ครับเป็นบ้านเก่าของเรานะ
ใช่
ผมก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปแล้วกันสู้ๆอย่าไปท้อนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับกับ
ไอ้แจ๊สคุณแจงเต้
ดูตอนท้ายไอ้หงหลับไปดู เฮ้ยจะหลับทุกคลิปเลยเหรอจะหลับทุกคลิปเลยหรือไง ฮะจะหลับตลอดเลยเหรอใช่ไหมเอาดีทางหลับเลย ฮะอะไรนะ ไม่คือจะบอกจะเอาดีทางหลับเลยก็หลายคลิปแล้วนะ หลับทุกคลิปเลยเอาดีทางนี้เลย
อ๋อเมื่อคืนนอนดึก
ฮะ
เมื่อคืนนอนดึก
นอนกี่โมงอะ
ตี 2กว่า
ตี 2กว่าทำไมไม่นอนเร็ว
อยู่กับเพื่อนลุงต่อ
อ๋ออยู่เพื่อนลุงต่อ อ่ะปิดคลิปด้วยคำคมหนึ่งคำคม
เมื่อยามเราหลับหัวหน้ายามยังปลุก
ใช่เปล่า จะเอาดีทางหลับทุกคลิปเลยสัส
ใครก็รู้ว่าพี่อย่ามามองบนนี่มึงจะโดน เอาไว้คุณไอ้ตั๊ดจะมาวัด ติดแกเราต้องเชนน้ำตูแบบพี่แมววงแควนนะให้บอกไว้เลยมาวันนี้เนี่ยโคตรเพียวเรากูน่ะหนักยิ่งกว่ามันบาดเดียวขึ้นสวิมาเดียวกูเลยมึงได้เจอทางเลี้ยวกูน่ะแม่เด็กอย่างเราแหวนฟอหล่อเฟี้ยว